พูดคุยเกี่ยวกับรัฐเจ็ดนะครับ เดี๋ยวก่อนอื่นต้องขออภัยด้วยนะครับที่ลงช้าเนาะเนื่องจากลืม <laughs> เดี๋ยวเรามาเริ่มก่อนว่าว่าเหรียญไหนดีบ้าง ผมก็จะชี้เลยแล้วกันนะ หลักๆมี สอง เหรียญอันนี้เรียกว่าเอาพอเข้าคู่ใช้ได้ เข้าคู่ใช้ได้นะครับเหรียญแรกคืออันนี้นะครับที่จะสามารถเอาไปใส่กับ สามโมอาได้โดยเอาชุดว่ายน้ำออกเอาอันนี้เข้ามาแทนได้เลยนะครับได้เลยนะ อีกเซตหนึ่งก็คืออันนี้นะครับเดี๋ยวมีคนงงว่าเอามาเพื่อผมก็จะบอกว่าสามบอล็อกเวิร์กนั่นแหละแต่คือแลกใส่ไปก่อน get เนาะแลกใส่ไปก่อนเฉยๆแค่ระหว่างรอมิสเตอร์ไฟมาเท่านั้นเองนะครับ เอ่อเดี๋ยวนะเหรียญบาล็อกเวิร์กเดี๋ยวผมเอาให้ดูก่อนแล้วกันนะครับ โอเคบาล็อกเวิร์กมันจะเป็นประมาณนี้นะครับแต่อย่างที่ผมบอกครับว่าอันนี้แลกเพื่อเอามาใส่แบบนี้ไปก่อนอย่างที่บอกไงไปก่อนนะย้ำแค่ชั่วคราวเพราะขั้นต่ำเนี่ยยังไงสิบอ่า skill สองมันก็ได้ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ใช่ไหม และเหรียญอันเนี้ยเมื่อธงน้อยกว่าก็ได้ สามสิบเปอร์เซ็นต์ อยู่ดีชัดเจนนะครับส่วนอันนี้คือถ้าหากใครที่ไม่มีอะไรนะถ้าไม่มีเพื่อนอยู่ในธงน่ะจะ damage เอ้ยจะลด damage อะไรเงี้ยครับเออมันมันเป็นประมาณนั้นน่ะแต่ก็ไม่ไม่ต้องอะไรมากนะอย่างที่ผมผมบอกครับเพราะว่าถ้าใครเติมรอบที่แล้วแบบผมเนี่ย อันเนี้ย เราได้วาเลนไทน์อยู่แล้วส่วนอันเนี้ยคือของแถมผมเลยจะบอกว่าไม่ต้องซีเรียส สำหรับคนที่เติมรอบที่แล้วเหมือนกับผมเท่านั้นนะครับแต่ถ้าใครไม่ได้เติมเลย อ่าโอเคอันนี้จะข้ามเลยก็ได้ไม่มีปัญหาสำหรับรอบนี้ไม่มีเหรียญไหนน่าสนใจนั่นเองนะครับผม